สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกครั้งกับผมเท็ดดี้จาก Zad Channel นะครับเนื้อหาสาระดีๆสำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆใกล้ๆตัวของเราคือนี่เองไข่ครับไข่ ไข่เจ้าเนี่ย ผมจะมาคุยเรื่องอาหารเช้าสำหรับหลายๆท่านไม่นิยมทานอาหารเช้าหลายๆท่านไม่รู้ว่าตอนเช้าควรจะทานอะไรดีสำหรับวันนี้ผมจะนำเรื่องของไข่ มาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ชมนะครับสาระของเรื่องนี้ประเด็นก็คือว่าทำไมเราจึงควรจะทานไข่เป็นอาหารเช้าครับประโยชน์ของมันที่สำคัญนะครับข้อแรกเลยก็คือว่า ไข่หนึ่งฟองนะมีคอเลสเตอรอลมากถึงสองร้อยสิบมิลลิกรัมนะครับ แต่ว่าการวิจัยพบว่าคนที่รับประทานไข่สัปดาห์ละสี่ฟองจะมีคอเลสเตอรอลน้อยกว่าคนที่กินไข่สัปดาห์ละหนึ่งฟองหรือไม่รับประทานไข่ข้อสองนะครับไข่มีโคลีนสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ร่างกายต้องการในหนึ่งวันนะครับโคลีนเป็นสารประกอบที่ช่วยเสริมความจำให้ดีขึ้นและยังป้องกันเส้นเลือดอุดตันได้อีกต่างหากข้อสามนะครับไข่แดงช่วยบำรุงสายตาไม่อยากใส่แว่นอย่างผมใช่ไหม เพราะว่าไข่เนี่ยมีสารลูทีนซีแซนทีนทำให้ความเสี่ยงเป็นโรคตาเสื่อมสภาพหรือตาบอดในคนสูงอายุลดลงได้มากครับ ข้อที่สี่ ไข่ช่วยลดความอ้วนได้เชื่อไหม เนื่องจากว่า ไข่เนี่ยมันมีโปรตีนสูงเวลารับประทานไข่มันจึงทำให้รู้สึกว่าอิ่มได้นานนะครับก็สี่ข้อสี่ข้อนี้ก็เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมที่มื้อเช้าควรจะรับประทานไข่สักอย่างน้อยหนึ่งฟองครับเพื่อที่ว่าเป็นอาหารที่หาง่ายทำได้ง่ายมีคุณประโยชน์สูงและสามารถจะช่วยป้องกันเรื่องต่างๆให้กับคุณผู้ชมได้นะครับเห็นเล็กๆแค่นี้อย่ากังวลว่ารับประทานไข่แล้วจะอ้วนนะอย่ากังวลว่ารับประทานไข่แล้วคอเลสเตอรอลจะสูงครับรับประทานในปริมาณที่พอดีประมาณสี่ฟองต่อหนึ่งสัปดาห์แล้วคุณผู้ชมก็จะช่วยให้คุณผู้ชมมีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะ